บอลกฤษณะเคลื่อนไหวหลังอุ้มลักขณาประกาศแยกทางโพสต์คลิปไปหาลูก จากกรณีเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม หกสิบหก นักแสดงสาวเซ็กซี่อุ้มลักขณา ออกมาประกาศผ่านโซเชียลยอมรับแยกทางกับบอลกฤษณะ สามี เพราะไม่สามารถไปต่อได้และไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ โดยยุติสถานะสามีภรรยาเหลือเพียงสถานะพ่อและแม่ของลูก ท่ามกลางครอบครัวพ่อแม่พี่น้องโพสต์ให้กำลังใจกับมรสุมชีวิตคู่ รวมทั้งแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากนั้น ด้านบอลกฤษณะอดีตสามีก็เคลื่อนไหวโดยโพสต์คลิปลง ไอ จี Story ขณะไปเจอลูกสาว และล่าสุดวันนี้ เก้า สิงหาคม หกสิบหก ยังได้โพสต์คลิปลง ไอ จี Story ขณะอยู่กับลูกสาวที่หน้าโรงเรียน และได้ทักทายพูดคุยกับลูกก่อนเข้าไปเรียนด้วย ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ